ค่ะเรามาเริ่ม เครื่องหมายเตือนอันตรายชุดที่สามกัน Gefahrzeichen ชุดที่สาม เริ่มป้ายที่หนึ่ง Unzureichendes Lichtraumprofil ยาวนิดนึงนะคะชื่อป้าย เริ่มจาก Unzureichendes คือไม่พอ ไม่เพียงพอ Lichtraumprofil ก็จะประมาณว่าความสูงบริเวณนี้นะคะคำนี้จะเป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการจราจร อย่างเช่น ป้ายที่เราเจอก็คือมีต้นไม้และรถบรรทุก ความสูงจากพื้นถนนถึงต้นไม้นะคะ เราจะเรียกบริเวณนี้ว่า Lichtraumprofil นะคะ พื้นถนนถึงต้นไม้นะคะ แบบว่าเขาก็จะถาม เขาก็จะบอกว่าระวังความสูงไม่พอนะ ระวังด้วย ถ้าคุณขับรถบรรทุกขนาดใหญ่มาระวังความสูงไม่พอ เวลาเราสอบทฤษฎี ถ้าใครเจอคำนี้นะคะ Lichtraumprofil ก็ให้นึกถึงสถานการณ์ที่ว่าพื้นถนนถึงอะไรก็ได้ข้างบนนะคะ ที่เราจะต้องขับรถลอดไป ถ้าความสูงของเราเกินกำหนด หรือสูงเกินบริเวณนั้น ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ป้ายข้างหน้าเราก็คือระวังต้นไม้ ความสูงไม่พอให้ลอดนะคะ มองด้วย ถ้าต้นไม้เยอะก็อย่าเข้าไป ป้ายที่สอง Bewegliche Brücke ระวังสะพานเคลื่อนที่ได้ ถ้าเราขับรถมาดีๆ เจอป้ายข้างหน้าเรานี้ เราก็ให้นึกถึงเลยนะคะอ่ะสะพานข้างหน้าอาจจะเปิด ปิดได้และก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังเปิดหรือกำลังปิดอยู่หรือเปล่านะคะ วิธีการเช็คก็คือดูสภาพสะพานว่าพื้นเท่าถนนที่เรากำลังขับไหม และมีการเคลื่อนที่อยู่ไหมนะคะ ถ้าสมมุติมันไม่ปกติเนี่ย ก็ลดความเร็วหยุดรถรอได้เลยนะคะ เดี๋ยวสะพานกำลังเปิดขึ้นมา จะเกิดอันตรายได้ ต่อมาป้ายที่สาม Kreuzung oder Einmündung mit Vorfahrt von rechts ระวังแยกหรือซอยนี้ให้รถทางขวาไปก่อน ขับรถมาเรื่อยๆ เจอป้าย Vorfahrt von rechts เราก็จะต้องลดความเร็วลง มองข้ามไหล่ไปทางขวา ดูว่ารถมาจากทางขวามีไหม ถ้ามีรถมาจากทางขวา เราจะต้องหยุดก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งก็จะต้องดูด้วยบางครั้งป้ายนี้อาจจะอยู่ในเขต ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมา Kurve rechts ระวังโค้งหักศอกไปทางขวา เวลาเจอป้ายที่เป็นลักษณะแจ้งว่าโค้งหักศอก เราจะต้องขับชิดเลนขวาเข้าไว้ เวลาขับอย่ากินเลนรถฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ลดความเร็วใช้เกียร์ต่ำถ้าจำเป็น มีขวาแล้วก็จะต้องมีทางซ้าย Kurve links นะคะ ระวังโค้งหักศอกไปทางซ้าย การปฏิบัติตัวก็เหมือนกันเลยนะคะ ขับในเลนของเราและพยายามชิดด้านขวาเข้าไว้ โค้งที่เราจะเจออาจจะอันตรายกว่าที่คิดนะคะ รถสวนทางอาจจะกินเลนเราก็ได้ เราก็อย่ากินเลนเขา ใช้ความเร็วต่ำนะคะ ใช้เกียร์ต่ำถ้าจำเป็น เพื่อความปลอดภัย แล้วถ้ากรณีที่เราเจอป้ายระวังโค้งหักศอกแบบเนี้ย บางทีเขตนั้นอาจจะเป็นเขตที่สามารถหลุดโค้งได้ มันก็จะมีป้ายประเภทอื่นที่ติดขอบรั้วให้ด้วยนะคะ ผึ้งยกตัวอย่างมาให้ ป้ายพวกนี้เพื่อนๆก็จะเคยเจออย่างเช่นเขตภูเขาเขตอะไรแบบเนี้ย ที่จะบอกทิศทางอย่างชัดเจนว่าขอบถนนอยู่ตรงนี้นะ ระวังหลุดโค้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกแบบมีทั้งทางขวาเนาะ แล้วก็ทางซ้าย สะท้อนแสงตอนกลางคืน ติดตามรั้ว Richtungstafel in Kurven rechts Richtungstafel in Kurven links ก็ทิศทางไปทางซ้ายนะคะ ระวังด้วยกลัวจะหลุดโค้งก็ให้ลดความเร็วดูขอบถนนดีๆ บางที่ก็อาจจะไม่มีอะไรกั้น ก็จะมีแค่รั้วเล็กๆนะคะ ข้างหลังอาจจะเป็นเหว ป้ายพวกนี้ก็จะช่วยเตือนอันตรายได้เหมือนกัน แต่ก็อย่างว่านะคะ ลดความเร็วไว้ก่อน ต่อมาป้าย Doppelkurve zunächst rechts ระวังโค้งหักศอกหลายโค้งติดกัน เมื่อกี้มาแค่โค้งเดียวใช่ไหม แต่ว่าป้ายชุดนี้ก็จะมาหลายโค้งติดกัน ตั้งแต่สองโค้งขึ้นไปนะคะ มีขวาแล้วก็จะต้องมีซ้าย Doppelkurve zunächst links ซ้ายขวาซ้ายหรือขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ระวังโค้งหักศอกหลายโค้งติดกัน บางโค้งอาจจะไม่ได้ติดกันเลย อาจจะเว้นระยะสักหนึ่งร้อยเมตร แต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่เจอถนนเส้นตรง ก็ให้ปฏิบัติตามกฎนะคะ อย่างเช่นลดความเร็ว ใช้เกียร์ต่ำถ้าจำเป็น ชิดขวาเข้าไว้ อยู่ในเลนของตัวเอง บริเวณนั้นถ้ามีรถหยุดหรือรถจอดอยู่ เราก็อย่าแซงเขานะคะ ขับตามๆกันไปจนกว่าจะเจอถนนเส้นตรง ไม่ใช่ว่าแซงโค้งมาปุ๊บ เฮ้ย มีรถจอด รถหยุดอยู่ ก็ตีออกซ้ายเพื่อที่จะแซง อันนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรถที่มาฝั่งตรงกันข้าม จะเสยเอา การปฏิบัติตัวก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังเป็นพิเศษ และก็ให้ชิดขวาเข้าไว้ ระวังรถที่สวนมาจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ หรือบางครั้งถ้าใครเคยขับในเขตอันตรายนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ที่ลงจากภูเขาอะ หรือรถยนต์ที่ลงจากภูเขานะคะ บางครั้งเขาเอาความเร็วไม่อยู่อะ เขาก็จะกินเลนเรามาอย่างเงี้ย เสยกันกลางถนนก็เยอะนะคะ เวลาที่เราเจอป้ายโค้งที่มันมาหลายๆครั้งติดกัน อันนี้ก็คืออันตรายมาก ลดความเร็วชิดขวาเข้าไว้ ใช้เกียร์ต่ำถ้าจำเป็น และไม่แซงรถที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ให้ขับต่อๆกันไป โค้งที่เราจะเจอแต่ละโค้งอาจจะอันตรายกว่าที่คิด ยิ่งถ้าเป็นเขตภูเขาหรือเขตไหนที่เรามองไม่เห็นข้างหน้านะคะ ช้าไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ส่วนป้ายสุดท้ายที่จะเจอในคลิปนี้ จะมีชื่อเรียกว่า Seitenwind เป็นลักษณะป้ายแจ้งเตือนเกี่ยวกับระวังลมกระโชกแรงบริเวณนี้ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะเจอในเขตที่เป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ท้องทุ่งทั่วไปหรือบริเวณใกล้สะพานสูงๆที่เราจะต้องขับขึ้นไปอะไรแบบนี้ วิธีการปฏิบัตินะคะ จับพวงมาลัยให้แน่น ใช้สองมือเลย ประคองรถ และดูว่าลมมาจากทิศไหน ดูจากธงได้เลยนะคะ ธงมันจะบอกแล้วว่าลมมาจากทิศไหน มันก็จะปลิวมาจากทิศนั้น นึกภาพออกนะคะ ไม่แซงกันในเขตนี้ ลดความเร็วขับต่อๆกันไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแรงเหวี่ยงเยอะนะคะ ลดความเร็วได้ลดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราขับแรงอะนะ ลมมันตีแบบตีอะอันตรายมากนะคะ ยิ่งมอเตอร์ไซค์ก็คือ <laughs> อันตรายมากถ้าเจอป้ายพวกนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันชุดที่สี่ต่อไปเกี่ยวกับป้ายเตือนอันตราย แต่ละข้อมันจะมีออกทฤษฎีแบบละเอียดเลยนะคะ อันนี้คือเอาเบื้องต้นมาให้